จุบมั่วสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาในเวอร์ชั่นแบบใหม่นะครับ กับ deck นะครับ ชี้เป็นชี้ตายนะครับ จริงๆก็คือ deck พันปักษาหลังไหลนะครับ นะโอเคนับประกอบ deck นี้จะประกอบไปด้วย การ์ดที่ผมทำเองและคิดว่าไต่ rank ขึ้นร้อยได้ แต่โอกาสน้อย <laughs> ต้องเล่นดีๆครับ ในการ์ดทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะเป็น 12 ใบนะครับนะ key หลักสำคัญเลยนะครับก็คือ Strong Guy ครับ <laughs> นะครับ ความสามารถนะครับก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่า หากการ์ดไม่มีในมือเลย จะบวกอีก6พลังต่อสู้ ทำยังไงให้การ์ดไม่มีอยู่ในมือ นี่ไง หาไปตรวจได้หรือยังล่ะนะครับ โมดอกครับ <laughs> นะครับ เปิดตัวทิ้งการ์ดทุกใบนะครับ เราจะเล่น combo ใน turn สุดท้ายนะครับ กับคิตตี้พายนะครับ ผมชอบเล่นใน turn สุดท้ายนะครับ โมดอกกับคิตตี้พายนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี list ครับ ในกรณีที่ เขาจะอยากจะเล่น magic 7 turn ก็จัดให้งามๆครับ นี่ไง <laughs> จัดให้งามๆเลยนะครับ นะครับ deck นี้นะครับจะ สามารถชนะได้หลายแบบ Devil Daredevil กับ Pro X นะครับ ที่มาจาก deck นักสืบของผมมาก่อนนะครับ ก็ลงมาใช้นะครับ หรือว่าจะเป็น turn 4ลง Strong Guy นะครับ turn 5ลง Rich นะครับ ยังไงก็ได้นะครับ นะ turn 6ก็ลงโมดอกกับคิตตี้ไพนะครับ นะเอ็มบากูครับ เป็นตัวประกอบนะครับ ในกรณีที่ไม่จั่วไม่ได้ มันก็จะใจตัวเองนะครับ นะฮะ แล้วก็ม็อบครับ ไม่ค่อยมีใครเล่นจริงๆ การ์ดใบนี้นะครับ ยอมรับเลยนะครับ ซึ่งผมเอามาใช้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ นะครับ นะชางชีครับ ในกรณีที่ว่า เราจะมีโอกาสชนะได้ไหมนะครับ ในกรณีที่ว่าถ้าเขาลงชูลี พวก combo พวกชูลี เดสเกลทามาเตอร์ สามารถใช้การ์ดใบนี้ได้นะครับ แก้ทางอีกใบหนึ่งเลยนะครับผม โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกานะครับ เราจะเริ่มเกมกันเลยนะครับ ใน rank นะครับ 83 นะตอนนี้ โอ้โห ใจหาย ช็อตเมื่อกี้คือใจหายนะครับ โอ้ โหกรอบลุงซะด้วยนะมาถึง รอบแรกก็เจอกรอบลุงนะ เกาหัวแป๊บนะ มานะตอนนี้ผมยืนอยู่นะเนี่ย ถ้าผมนั่งผมนั่งอย่างเงี้ย ผู้คนเห็นไหมครับ ใช่เอ๋เงี้ยเหรอเฮ้ยมันใช่มันนะฮะ ผมต้องกดดีๆอ่ะ โหกรอบโคตรสวยอ่ะมึงได้มาจากไหนฮะ ย่อได้แค่นี้พอละ นะครับ สนามที่2นะครับเป็นแอตติลัน ลง ซ้ายนะ จะเล่นได้ก็ตาสองตานะครับ โอเคเล็กทำลายมาแล้วจ้ะ <laughs> อันนี้เพิ่งขึ้น80มาเมื่อวานนะครับก็เลยมาอัดอีกทีหนึ่งนะ ซันด้า โอเค แล้วก็กูสนะครับ ตอนนี้ผมกะจะเล่นโบเอ็กนะ หาบัตเตอร์จริงด้วย น่าจะทำลายกลางทำลายกลางดีสุดตอนนี้ ทำลายขวา สลับการ์ดครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถือว่าดีไหมก็ค่อนข้างดีอยู่นะ ในสายตาผม แล้วก็ใช้เทคนิคกันนะครับ เดี๋ยวกูเปิดทีหลังก็โดนอีก <laughs> มันเล่นยากเวลาเล่นนี้ ไม่ไหวหรอก ไม่ทันไม่เป็นไร เดดพูลเพิ่มเป็น2นะฮะ ปิดสนามครับ เดี๋ยวดูว่าเขาจะลงขวาไหมถ้าเขาไม่ลงผมปิดโปรเอ็กนะ โอเคปิด เดี๋ยวขอดูการ์ด เดดพูล X23 และ คานิมอเวนอม โอเค ปิดด้วยโปรเอ็กครับ เขาเปิดก่อน เขาเปิดก่อนมันจะเล่นยังไงวะ ผมขออย่างเดียว ขอให้มันลงกลาง เวนอมมานะเอ้ยไม่ใช่วูบูลีน จบ จบเลยเหี้ย <laughs> ไปแล้วจ้าวู้บ๊ายบาย สู้ไม่ได้หรอกโธ่ อ้าวไม่ยอมแพ้ให้กูฮาดิ โหเล่นยากมาก จริงๆน่าจะลิสใส่นะครับ เพราะว่า มันต้องมีน้อยแน่ๆนะ ยังไม่เจอคอมโบพันภาษาที่แท้จริงโธ่ มันนี่แค่น้ำจิ้ม อันนี้มันแค่น้ำจิ้มเฉยๆ น้ำจิ้มไก่นะฮะ แป๊บนึงนะ ใจ <laughs> มาครับเกมที่2ครับ ช่วงนี้ครับเล็กค่อนข้างระบาดคือโลกินะ ตอนนี้ค่อนข้างรุนแรง มีเอ็มบากูด้วยนะแม่ไม่น่าโผล่มาจริง กูนะลงไปก่อนโกดในกูด ลงไป2ใบนี่แหละลงไปซ้ายเลย The Collector ครับโลกิแน่ๆใช่ มันต้องใช่ แกมมาแลบ เอาม็อบลงกลาง นะ โลกิครับเอเจนต์บูม อย่าบุยสวยสวย ถือว่าทำดี ต่อยชางชีฮะเอาชางชีมาต่อยเลย แต่ เสกอีก3ใบ นะครับไป ย่ำกำหม่อมแตกหนึ่ง โอเค จากสถานการณ์ผมว่าง่าย แค่เอาลิสต์ป้ายหน้าไป โกสไรเดอร์ครับ หยิบเฮอริเคนมาครับ ดูทรงเกมนี้พลาด จริงๆอ่ะ โอเค แล้วสุดท้ายนะฮะ เราจะเล่น ค่อนข้างยากอยู่พอสมควรแหละ ต้องกะเอาอ่ะ มันจะลงกลางหรือเปล่านี่แหละ มา เตรียมตัว นิกฟิวรี่ คาเวน เริ่มเกม พันภาษาหลังไหล ไป มันชนะไหมเนี่ยฮะ เฮ้ย เฮ้ยพันปักษากู ไป2คิว ง่ายๆเลย ตายยังไม่เจอคอมโบที่แท้จริงเพราะสตอกไกไม่โผล่ แค่นั้นแหละ นะครับ เด็กนี้นะทำเล่นกันได้นะครับอันนี้คือเอาแจกเฉยๆ ตาแรกเราไม่อยากเสียสีคิ้วเราก็ยอมนะครับ อันแมน นะครับ บุมบัมบัมบายบัมบัมอุ้ย สวยอยู่นะเนี่ย นะครับต้องโยกย้ายใส่โอ้ย้ายใส่สเต็ปกระดูกดังกรอบเลย สนามแรกเป็น X Mansion ซีโร่อีกแล้ว คุณนะเด้งคุณ บาซิเนเตอร์ ผมกัดจะลงมาเล่นเอ้ย ลงสตองกายไว้เล่นขวาเอ้ยเล่นกลางดีกว่า แล้วพันปักษาลังลายทีพรึบหายนะ คามาทัส แม่ลงดีๆไม่ชอบจริงๆนะฮะ ปึ้ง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 บึ้มปึ้ม หูเลสเกา9 ต่อ 16โอ้ตอนนี้กำลังศึกษาทฤษฎี วิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตนะ ถ้าเขาแน่จริงต้องเอาชังชิมาต่อยแล้วซ้าย สองกายครับ4ใบนะครับ เดี๋ยวได้ใช้วิชานี้แน่นอน พันปักษาลังไหลอ่ะไม่ต้องกลัว วิชานี้จะอยู่ได้ทั้งตำบล ขอนี่ก่อน ผมกะจะปิดซ้าย ตอนนี้ โอเคกูว่าอะไรวะนะแปลกๆวิชั่น วิชั่นจริงด้วย โอเค นายเจ๊ใจดี วิชั่น4ใบครับ เขาคิดว่าจะสู้เราได้อย่างนั้นเหรอ นายคิดผิดแล้ว เจอวิชานี้ไป มา วิชาโลกรู้ครับ เตรียมตัว มา กูรอวิชานี้อยู่ เร็ว เร็ว กูสั่นจะเข้าแล้วเนี่ย สีคิ้วนะครับ ถักได้ หรือจะล่ม มี2อย่าง นะครับ Exchange Test กูว่าแล้ว ชอบจริงๆ ชอบจริงๆเลย โอ้โห เยี่ยม เยี่ยมจริงๆ โว้ย อันรักษา ไม่ได้เจอชายก็โดนขัด เฮ้ย กูท้อเลยแม่ง มึงมาทำไมโอ้มึงมาทำไมฮะ แม่เตรียมท่ายังดีอดโชว์ โอเค ถ้าชอบนี้ฝากกดไลค์ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ไปละ เฮ้ย ท้อจริงเลย แนะนำไปเล่นกันตามได้นะครับ